บริษัทธุรกิจชื่อดังจังหวัดพังงาจัดกิจกรรมพบปะเยี่ยมเยือนพี่น้องมุสลิมพร้อมมอบอินทผลัมในเดือนรอมฎอน เมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2554 นายวิชัด ไตรรัตน์ ประธานกรรมการบริษัทพังงาไอแลนด์ซาฟารีจำกัด พร้อมด้วยนายประจินโพเกษม ผู้ตรวจราชการกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคม และตัวแทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน รวมทั้งคณะเจ้าหน้าที่บริษัทพังงาไอแลนด์ซาฟารีจำกัด ได้ร่วมกันเดินทางพบปะเยี่ยมเยือน พร้อมทั้งนำอินทผลัมมอบให้แก่ผู้นำศาสนาอิสลาม ประจำมัสยิดต่างๆจำนวน 4 แห่ง ในพื้นที่ตำบลกะไหล อำเภอตะกั่วทุ่ง จังหวัดพังงา โดยเริ่มจากมัสยิดนาซีฮาตุลีอิสลาม หมู่ที่ 11 บ้านเกาะกลาง มัสยิดป่ายาง หมู่ 10 บ้านป่ายาง มัสยิดดารุณอิสลาม หมู่ 8 บ้านสามช่องใต้ ศูนย์อบรมศาสนาและจริยธรรม และมัสยิดสามช่องเหนือหมู่ 9 บ้านสามช่องเหนือ โดยมีผู้นำชุมชนพร้อมด้วยผู้นำทางศาสนาและพี่น้องมุสลิมในพื้นที่แต่ละแห่ง ได้ออกมาร่วมการต้อนรับคณะที่มาเยี่ยมเยือนด้วยความอบอุ่นกันอย่างทั่วถึง นายวิชัด ไตรรัตน์ ประธานกรรมการบริษัทพังงาไอแลนด์ซาฟารีจำกัดกล่าวว่า ในช่วงเดือนรอมฎอนพี่น้องมุสลิมทั่วโลกได้ร่วมกันประกอบศาสนกิจละศีลอด และพากันประกอบคุณงามความดีทั้งปวง การให้อภัยซึ่งกันและกัน รวมทั้งการช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ ซึ่งทางบริษัทพังงาไอแลนด์ซาฟารีจำกัด ได้เล็งเห็นความสำคัญของศาสนกิจในการเสริมสร้างสันติสุขให้เกิดกับสังคม รวมทั้งการปฏิบัติศาสนกิจในการถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมในพื้นที่ตำบลกะไหล จึงได้ถือโอกาสอันมงคลนี้มาร่วมแสดงความยินดีเพื่อเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน และเป็นการต้อนรับเดือนอันประเสริฐยิ่งของพี่น้องมุสลิม อีกทั้งเพื่อให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมได้ปฏิบัติศาสนกิจในเดือนรอมฎอนได้อย่างสมบูรณ์ยิ่งขึ้นโดยได้เข้าร่วมให้การสนับสนุนการปฏิบัติศาสนกิจครั้งนี้ ด้วยการมอบอินทผลัมให้กับพี่น้องมุสลิม ที่นับเป็นส่วนหนึ่งในการได้มาร่วมกันสร้างบุญกุศลที่ยิ่งใหญ่ของศาสนาอิสลามในช่วงเดือนรอมฎอนปีนี้